สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ อ่ะ วันนี้ เห็นป้ายแล้วครับแวะๆครับเมื่อกี้ครับ เมืองจันทร์นะครับ บ้านเก็บงาตำบลเมืองจันทร์ อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
เก็บงา
เรามาลุ้นกันนะครับว่าสนามวันนี้ จะเป็นเดินวัด หรือว่าเดินโรงเรียน หรือว่าทุ่งนานะครับ แต่เกาศรีสะเกษนี่บ่ผ่านได้ครับไฮหน้าครับ พอวัด ทางศรีสะเกษนี่ วัดไหลก็จริงครับ อันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองประเทศไทยแต่ว่าแคบครับ
วัดกว้างอยู่เว้ย วัดกว้าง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 มาก
กว้างขวาง
กว้างขวางมาก
เราจะไปดูนะครับสนามเราจะกว้างขวางหรือไม่
สนามก็กว้างขวางครับ
สนามนี้กว้างขวางจริง
วัดนี่ก็กว้างขวางครับ ทั้งกว้างแล้วก็ขวางครับ โอ้แตงโมแตงโมแตงโม
เอาวะไม่มีคนอยู่
บ่เอา บ่กินบ่กินบ่มีคนนี่นะคนพูด
เอา <laughs> แจงโม่กินแต่ลาพี่น้อง
บ่ซื้อกินแต่ละยาให้กินก็บ่กินแตงโมเนี่ย ย่านท้องเสียให้
กินบักตาลบ่
เออคืออยู่
จะจอดในคืนนั่นต้นว่าหัน
บ่อยากปีนต้นงิ้วมากกว่า ปีนต้นตาลมันบ่แสบแต่ปีนต้นงิ้ว
โอ้ ปีนต้นตาลนี่ร่องเด้อพอเด้อเสียนปักเนี่ย
ยังว่าแล้วเพิ่นปีนต้นงิ้วดูแล้วเนาะเลยว่ามันยัง
แต่จะหอแรก
ต้นอยู่ซุ้มปีก้อนน้ำลบหมดแล้ว
เออ
ไม่ต้องห่วง
แหลมๆนี่
<laughs>
แหลมๆนี่มด
เออถูกมาแล้ว โอ้
ต้นตาลมีให้ปีนแน่นอน
ขายก็
<laughs> ต้นตาลาคนปีนยากแน่นอน เฮ้ยมันมีปั๊มน้ำมันเด้อ
ผู้โดยสารของเรานะครับ วันนี้ผู้โดยสารเราเปลี่ยนหน้าอีกแล้วนะครับ เมื่อวานมาสองคนเปลี่ยนหน้ามาสองคนนะครับ ผู้โดยสารของเรา
โอ้ยอยากเลย
อยากนอนอยู่ใส่มีขายเนาะ
เซเว่น
เออเออ
งานเห็นบอกโอ้ยเฮ็ดอย่าง
เออผ้าหาวเนาะโอ้
แต่ก็เฮ็ดน้ำนี่แหละ
ย สองหาวสามหาว
บ่เกินสามหาว บ่เกินสามหาวครับ
อืม
รับ
ง่วงง่วงสามหาว
บ้านมีปั๊มน้ำมัน
หอดสามหาวไปแล้ว
ร้านภูตะวันการเกษตรเบ้าร้านใหญ่นี่นี่
อ่ะ
น่าเสีย
นี่นะครับ ไปทางของบ้านครับ
หยิบมาหยิบมา
เรามาถึงทางหรือไม่
ย่างนา
โพสีสุบรรณเลี้ยวขวานะครับ เมืองจันทร์ตรงไป อ้าว
บุยทกเลย
บ้านงิ้ว ศูนย์จุดสาม สวัสดี หนึ่งจุดห้า
บ้านสวัสดี
นี่มีหอเงินทันใจไอ้เอ้ยปุ่นมีปั๊มน้ำมันอีกต่างหาก
เออบ้าน
มีหมุงปนเงินอีกโอ้ย
โอ้สีชมพูอองตองเลย ให้แน่
นี่ปั๊มเลยนะครับปั๊มปั๊มปั๊มต่อไทยเจริญสวัสดีบ้านสวัสดีเลี้ยวขวานะครับ
มันไม่อยากหอด มันยัง
เราต้อง
มันนอน
ไปทางไหนเนี่ยเขาต้องแดนตรงตรงไปนะพี่น้อง
เขาเขาต้องเขาต้องไป ตรงไปสี่แยก
เราต้องตรงไปให้เจอวัดนะครับ
ตรงไปเลยสี่แยก วัดวัดอย่างเดียว
สมัยนี้กี่ครับเอาเรื่องครับรถนะพี่น้องตะกี้นี่เปิดแผนที่บ้างดิครับสมัยตะกี้ครับ
นี่ก็เปิดแผนที่เบิ้ง
แล่นไปหอดแยกนี่นี่พาเปิดแผนที่จอดอยู่ที่แยกกลางแผนที่ออกเชฟเฟอร์ในสมัยตะกี้ <laughs> มาแล้วสาวหน่อยว่าท่านได้ดังครับ อืม
มือก็ได้ดังแล้วเหรอ
อืมแล้วถ้าได้ถ้าได้โด่งถ้าได้ดังหอดปานนี้ครับพี่น้อง
เออมี
ยังไม่โด่งดังนะครับ โอ้เรียงครับรถก็โอ้ย
ลอง
แต่รถหกล้อพยาการครับคุณพ่อสงกรานต์
เก็บงา
ขั้นสีน้ำเงินหมดแล้วครับ
โรงเรียนเก็บงาภาษาแล้วนะ
สิไปหันไปนี่เนี่ยกลางแผนที่ว่ะครับพี่น้องเอ้ย มันบ่คือสมัยสมือนี่ครับสมัยสมือนี่ยุคสมือนี่
จะเป็นงาน
เห็นว่าเห็นหลังคาเฮียนครับ
มันเป็นงานอีหยัง คือเงียบแท้
เห็นว่าหลังคาเฮียนสมัยสมือนี่ครับ
ทำบุญร่วมคารวะบุรพาจารย์ณวัดเก็บงาไปแล้วครับไปแล้ว
เอา เอาครับพี่น้อง ครับพี่น้อง
หาเบิ่งหาเบิ่ง
เรา ดูกับข้าวกันนะครับ พี่น้อง จอดแบบว่า
เบื้องหลังกูล่อล่าง
งานลงไหหน้าครับหรือว่างานเนี่ยเขาแต่ว่าเบิ่งกับขอบกระดามห้องตอนครับว่าหวังน้ำบ่อหนาเอาน้ำบ่อนี่ละ ตัวละทำไมครับเนี่ย ยี่สิบห้ายี่สิบสามสิบ
แม่ อันได้สุกอยู่นี่ตัวยิ้มหานี่สุก
ตัวยี่สิบห้าสุกแล้ว เอาตัวยี่สิบสุกไปเนี่ย
บ่มีตัวยี่สิบมีแต่ยี่สิบห้ากับสามสิบ
เจ๊
มากกว่ายี่สิบเลยไหม
นี่ตัวนี้ยิงสามหาเพิ่นเพีย
เอา
นี่ตัวนี้ยี่สิบเนี่ย
อันบ่มีหัวเด้
อันลุงพี่หัวจะกินเอง
อันบ่มีหัวเด้ เอียงครับเนี่ย
แซ่บเนี่ยหนังมัน
มันคือเอียงครับเนี่ย
หนังมันหนังไก่บ่เป็นหนังมันหรอก
เออ เราพันเอา
อันนี้เด้
ใส่กรอกมาละยี่สิบ
รุ่นเส้นบอกคือใส่กรอกธรรมดา
บ่ใส่กรอกเข่าบ้านใส่กรอกเข่าใส่กรอกข้าวเหนียว
ฮะ อันนี้ยี่สิบบ่ตัวน้อยนี่
บ่ยี่สิบ
หน่อยก็มูดิ
ยี่สิบบ่มีมีแต่ยี่สิบห้ากัน
เจ้
นี่ตัวนี้ยี่สิบแล้วบ่ทันได้สุก
นี่ครับพี่น้อง เอา นี่เศร้าอันนี้ก็เศร้าดิ
แม่น
นี่ก็เศร้าบ่ได้ดิเศร้าหรอบัง
อ้าไปไปรถถังมา
อืมเอา เศร้าก็เก่าตัวเก่านี่ครับสามตัวนี่แหละ
แค่นี้เนาะหกสิบบาทจ้ะ
ครับ
กองทัพเดินด้วยท้อง
เมียนครับบนบนวางงานอยู่ไหหน้ามานานเลยว่าโอ้ซื้อกับของไปกินดีกว่า
แม่น
บ่บ่บ่หวังหนาบ่หนานะครับ
ข้างในข้างในมันมีแต่แพงแพง แพงน้ำหอมแล้วก็จักมาให้ยังบุ
อืม นี่ครับพี่น้องเฮา
ระวังหดเลย
บ่ได้กินข้าวกินน้ำอยู่ครับ
เขาไปเอา
นี่นะครับวัดเรา
ตำบักหุ่งแซ่บๆได้แล้วนะ
บ่ เอาครับ แจบกระบากัน มีปลาแดกบองอยู่เมื่อกี้ดอกตำหมักหุ่งเอา
ไปต่อนะครับผม
ตำบงรถแล้วเนาะ อ่ะโอ้นี่ครับพระธาตุครับ พระธาตุที่ยังน้อยเนาะ สาธุ พระธาตุเก็บงานะครับ
โชโบกออกมา
เขาบ่ได้คือเก่า
ตีโคก
อ้าว
เอาพี่น้องนี่ครับ จราจรออกมากันครับ อืม อืม เอา มาหอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมนี่นะครับงานเป็นงานอะไรกุ้ง เอาขอบคุณครับ
ออกมาไกลวันนี้เนาะ ไกลวันนี้ โอ้มันอยู่นี่มันอยู่ติดหลังวัดแหม
โอ้ยมีต้นไม้หลาย
อื มนี่นะครับ สนามของเราอยู่ติดหลังวัดเลยนะครับ
คุณเราไปปักอยู่ผูก บอกเราอยู่คุณแหม น่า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 มองไอ้น่ะยิงอยู่น่ะนะไอ้ดวนน่ะ
อ๋อ สังกะสีล้อมรอบแล้วนะครับนี่ครับสังกะสีเฮ้าครับ โอ้ นี่อะไรเนี่ย
ยังยังเนี่ยมองยังไง ลำวง
ลำวงออกลำวงตัวเนี่ยเอา
ไฟต่ำ
เป็นลงทางไหนบุครับ
เป็นจะเฟียง
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
นี่ที่คอยถามคือให้ ถามคือให้นี่ถามให้นี่ถามนะ
นี่ครับ
ผมถามเรื่องให้นี่